ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เครื่องบินขับไล่ F-15 Eagle ของสหรัฐอเมริกา ระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire Radar ขั้นสูงความคล่องตัวสมรรถนะหลายบทบาทและ Avionics ดิจิทัล F-15 Eagle ของบริษัท McDonnell Douglas คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ครองอากาศที่มีชื่อเสียงและทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์การบินทหาร เครื่องบินรุ่นนี้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงสงครามเย็น และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายทศวรรษ โดยมีเป้าหมายหลักเพียงหนึ่งเดียวคือ การครองน่านฟ้าอย่างเบ็ดเสร็จ อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไป F-15 ได้พัฒนาเกินกว่าบทบาทของเครื่องบินขับไล่ครองอากาศเพียงอย่างเดียว กลายเป็นอากาศยานรบหลายบทบาทที่ทรงพลัง ด้วยการผสานเทคโนโลยีเรดาร์ขั้นสูง ระบบอาวิโอนิกสมัยใหม่ ระบบควบคุมการบินที่แม่นยำ และความคล่องตัวที่โดดเด่นบทความนี้จะอธิบายเชิงลึกในรูปแบบย่อหน้าเกี่ยวกับคุณสมบัติหลักของ F-15 Eagle ได้แก่การพัฒนาระบบ Fly-by-Wire Radar ขั้นสูงความคล่องตัวสมรรถนะหลายบทบาท และ Avionics ดิจิทัลซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม F-15 จึงยังคงเป็นมาตรฐานของเครื่องบินขับไล่ แม้ในยุคของเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 นับตั้งแต่การบินครั้งแรกในปีค.ศ. ศาลา 1972 จนถึงรุ่นล่าสุดอย่าง F-15EX Eagle II ตระกูล F-15 ได้พิสูจน์ถึงความสามารถในการปรับตัวต่อภัยคุกคามใหม่ ภารกิจใหม่และแนวคิดเทคโนโลยีใหม่อยู่เสมอ สถิติการรบที่น่าทึ่งของ F-15 ซึ่งสามารถทำชัยชนะทางอากาศได้มากกว่า 100 ครั้งโดยไม่เคยสูญเสียในการรบอากาศสู่อากาศ สะท้อนถึงความยอดเยี่ยมของทั้งนักบินและการออกแบบตัวอากาศยาน ความสำเร็จของ F-15 เกิดจากความสมดุลระหว่างพลังอำนาจดิบกับความแม่นยำ การรับรู้สถานการณ์กับความยืดหยุ่น และความแข็งแกร่งทางโครงสร้างที่เสริมด้วยระบบดิจิทัลอัจฉริยะ ซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดนี้คือหัวใจของความเป็นอีเกิล การพัฒนาระบบ Fly-by-Wire และแนวคิดการควบคุมการบิน แม้ว่า F-15 รุ่นแรกจะยังไม่ใช้ระบบ Fly-by-Wire แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแต่แนวคิดด้านการควบคุมการบินของมันถือเป็นรากฐานสำคัญขององค์การพัฒนาในอนาคต F-15 ถูกออกแบบให้มีเสถียรภาพทางอากาศพลศาสตร์โดยธรรมชาติ ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้โดยตรงแม้ในสภาวะการบินที่รุนแรง แนวคิดนี้เน้นความเชื่อถือได้และความอยู่รอด โดยเฉพาะในสถานการณ์การรบที่ระบบสำรองอาจเป็นปัจจัยชี้เป็นชี้ตาย เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้า F-15 รุ่นที่ได้รับการปรับปรุงได้ผสานระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลเข้ามาช่วยเสริมการควบคุมของนักบิน ระบบเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาแทนที่นักบิน แต่ทำหน้าที่ช่วยปรับการตอบสนองของเครื่องบินให้ราบรื่น ป้องกันโครงสร้างจากการรับแรงเกิน และเพิ่มประสิทธิภาพของพื้นผิวควบคุมในระหว่างการบินที่ต้องใช้ความรุนแรงสูง ส่งผลให้ F-15 เป็นเครื่องบินที่ควบคุมได้อย่างเป็นธรรมชาติ แม้ในมุมปะทะสูงหรือการรบด้วยความเร็วเหนือเสียง การพัฒนาระบบควบคุมการบินในรุ่นใหม่อย่าง F-15E Strike Eagle และ F-15EX ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการบินระดับต่ำ การบินติดภูมิประเทศและการหลบหลีกแรงจีสูงระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการบินจะประมวลผลข้อมูลความเร็ว ความสูงมุมปะทะและคำสั่งนักบินแบบเรียลไทม์เพื่อให้เครื่องตอบสนองได้อย่างเหมาะสมที่สุด ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในภารกิจหลายบทบาทที่ต้องเปลี่ยนบทบาทอย่างรวดเร็ว จุดแข็งอีกประการของระบบควบคุมการบินของ F-15 คือความซ้ำซ้อนของระบบ Redundancy ที่ออกแบบมาอย่างรัดกุมหากระบบใดระบบหนึ่งล้มเหลวเครื่องบินยังคงสามารถควบคุมได้ ความทนทานเช่นนี้ช่วยชีวิตนักบินและเครื่องบินมาแล้วนับไม่ถ้วน และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ F-15 ได้รับการยอมรับว่าเป็นเครื่องบินที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้สูง เรดาร์ขั้นสูงและความเหนือชั้นด้านการตรวจจับ เรดาร์คือหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ F-15 Eagle ตั้งแต่รุ่นแรกเครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งเรดาร์ AN APG 63 ซึ่งถือว่าล้ำสมัยอย่างมากในยุคนั้น สามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลทำให้นักบิน F-15 สามารถพบศัตรูก่อนและโจมตีได้ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัว ต่อมา F-15 ได้รับการพัฒนาเรดาร์อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ AN APG 70 ไปจนถึงเรดาร์ AESA รุ่นใหม่อย่าง AN APG 63 V 3 และ AN APG 82 เรดาร์แบบ AESA ได้ยกระดับความสามารถของ F-15 อย่างก้าวกระโดดด้วยความเร็วในการค้นหาเป้าหมายที่สูง ความละเอียดของภาพที่ดีขึ้นความทนทานต่อการรบกวนสัญญาณและความสามารถในการติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน เรดาร์ AESA ทำให้ F-15 ไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่แต่เป็นแพลตฟอร์มตรวจจับและควบคุมสนามรบ เรดาร์สามารถทำงานทั้งภารกิจอากาศสู่อากาศ การทำแผนที่พื้นดินการสร้างภาพเรดาร์ความละเอียดสูง และแม้กระทั่งการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ในเวลาเดียวกัน สิ่งนี้ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ของนักบินอย่างมหาศาล ความสามารถของเรดาร์ F-15 ยังเชื่อมโยงอย่างแนบแน่นกับระบบอาวิโอนิกและอาวุธ ข้อมูลจากเรดาร์จะถูกรวมเข้ากับข้อมูลจากเซ็นเซอร์อื่น เช่นระบบอินฟราเรดและระบบเตือนภัยทำให้นักบินสามารถตัดสินใจและโจมตีได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูง ความคล่องตัวและความเหนือชั้นทางอากาศพลศาสตร์ ความคล่องตัวคือหัวใจของ F-15 Eagle การออกแบบปีกขนาดใหญ่โครงสร้างผสานลำตัวกับปีกและเครื่องยนต์คู่กำลังสูงทำให้ F-15 มีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม เครื่องบินสามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็ว ไต่ระดับได้ดีเยี่ยมและรักษาความเร็วสูงได้อย่างต่อเนื่อง F-15 สามารถควบคุมได้ดีแม้ในมุมปะทะสูง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการรบระยะประชิด เครื่องบินสามารถหมุนตัวเปลี่ยนทิศทางและทำการบินแนวดิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความคล่องตัวนี้ช่วยให้นักบินสามารถเลือกตำแหน่งการโจมตีที่ได้เปรียบอยู่เสมอ หนึ่งในเรื่องราวที่สะท้อนความแข็งแกร่งของ F-15 คือเหตุการณ์ที่เครื่องบินสามารถบินกลับฐานได้แม้สูญเสียส่วนของปีกไป แสดงให้เห็นถึงความทนทานของโครงสร้างและการออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่เหนือชั้น ความสามารถในการอยู่รอดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับนักบินในการรบจริง การปรับปรุงรุ่นใหม่ช่วยให้ F-15 ยังคงความคล่องตัวไว้ได้ แม้ต้องแบกอาวุธและอุปกรณ์ที่มากขึ้น ในยุคที่เครื่องบินหลายรุ่นเลือกความล่องหนเหนือสมรรถนะการบิน F-15 ยังคงโดดเด่นด้านการเคลื่อนไหวและพลังการรบเชิงกายภาพ สมรรถนะหลายบทบาทและความยืดหยุ่นของภารกิจ แม้ F-15 จะเริ่มต้นจากการเป็นเครื่องบินครองอากาศ แต่การพัฒนาเป็นเครื่องบินหลายบทบาททำให้มันมีคุณค่าทางยุทธศาสตร์เพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะ F-15E Strike Eagle ที่สามารถทำภารกิจโจมตีลึกสนับสนุนภาคพื้นดิน และยังคงความสามารถในการรบอากาศสู่อากาศอย่างเต็มที่ F-15 สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายทั้งจรวดอากาศสู่อากาศระเบิดนำวิถีอาวุธโจมตีระยะไกล และอาวุธ stand-off น้ำหนักบรรทุกสูง และพิสัยการบินไกลช่วยให้ทำภารกิจได้ต่อเนื่องโดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพ ในภารกิจอากาศสู่อากาศ F-15 ยังคงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม สามารถโจมตีเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ ส่วนในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินระบบกำหนดเป้าหมายและเรดาร์ขั้นสูงช่วยให้โจมตีเป้าหมายสำคัญได้อย่างแม่นยำ ความเร็วและเพดานบินสูงยังเพิ่มโอกาสในการรอดจากภัยคุกคามภาคพื้นดิน ความยืดหยุ่นนี้ทำให้ F-15 สามารถปรับตัวเข้ากับภารกิจใหม่ๆได้เสมอไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้า การปฏิบัติการนอกประเทศหรือการร่วมรบกับพันธมิตรและนี่คือเหตุผลที่ F-15 ยังคงประจำการมายาวนานหลายทศวรรษ อาวิโอนิกดิจิทัลและสงครามเครือข่าย อาวิโอนิกดิจิทัลคือสมองของ F-15 รุ่นใหม่การเปลี่ยนจากหน้าปัดแบบอนาล็อกสู่จอแสดงผลดิจิทัล คอมพิวเตอร์ภารกิจและระบบประมวลผลข้อมูลขั้นสูงทำให้ห้องนักบินของ F-15 กลายเป็นศูนย์ควบคุมข้อมูลสนามรบ จอแสดงผลแบบ Glass Cockpit ระบบเล็งผ่านหมวกนักบินและการจัดแสดงข้อมูลแบบปรับแต่งได้ ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์และลดภาระงานของนักบิน นักบินสามารถโฟกัสกับการตัดสินใจเชิงยุทธวิธีได้มากขึ้น F-15 ยังถูกออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งของสงครามเครือข่าย สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับอากาศยานลำอื่น กองกำลังภาคพื้นดิน และศูนย์บัญชาการผ่านระบบ Data Link ที่ปลอดภัย ทำให้การปฏิบัติการร่วมมีประสิทธิภาพสูงขึ้น สถาปัตยกรรมแบบเปิดของ Avionics ช่วยให้ F-15 สามารถรองรับเทคโนโลยีในอนาคตเช่นปัญญาประดิษฐ์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง และอาวุธรุ่นใหม่ทำให้เครื่องบินยังคงทันสมัยและพร้อมรบในระยะยาว บทสรุป ตำนานแห่งการครองน่านฟ้า การผสานกันของแนวคิดการควบคุมการบิน ระบบเรดาร์ขั้นสูงความคล่องตัวอันโดดเด่นสมรรถนะหลายบทบาทและอาวิโอนิกดิจิทัลทำให้ F-15 Eagle เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี F-15 ก็ยังคงพัฒนาและยืนหยัดเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ความสำเร็จของ F-15 ไม่ได้เกิดจากอายุหรือความใหม่ แต่เกิดจากการออกแบบที่ยอดเยี่ยมและการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ในสนามรบทางอากาศยุคใหม่ F-15 Eagle ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพลังความแม่นยำและความเหนือชั้นอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings